วันนั้นน้องจำได้ว่า มีคนจะย้ายบ้านออกจากหมู่บ้าน เขาเตะบ้านเพื่อจะเอาไม้ออกไปตวย
ของเฮาที่ซื้อขายแล้วเนาะ
แต่จาวบ้านบ่ยอม จาวบ้านบอกว่า แม้แต่ไม้อันน้อยๆก็บ่สามารถเอาออกจากหมู่บ้านได้ ถ้ามีคนหนึ่งเอาไป ก็จะมีไม้ต่อต่อไป บ้านหลังต่อไป ต้นไม้ต่อไป และป่าก็จะหมด
จ้างอีตะน่ะ
ถึงบ่ได้ครับ
ว่ากระจ่างให้กระจ่าง
ผู้ว่าก็จ้างขนาดผู้ว่าเซ็นน่ะยังออกบ่ได้เลยนะครับ
หลายสิบปีก่อนมีการสัมปทานป่าไม้ ชาวบ้านก็ไปเป็นลูกจ้างเขาทั้งนั้น เมื่อเงินได้มาง่ายก็หมดไปง่าย บ่มีเงินเก็บ มีแต่นายทุนที่ร่ำรวยและป่าที่หมดไป
สัมปทานมาจบ สิ้นสุดเอาเมื่อปี32ในเมื่อสัมปทานเขายกเลิก เขาก็มีการหาวิธีการที่จะอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าไม้ ก็ด้วยการ ตั้งกลุ่มราษฎรรักป่าขึ้นมา